สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับบิวอีกแล้วนะคะบิวตี้พากินนะคะเอ่อวันนี้นะคะก็มาแบบเอ่อแต่งตัวกันสบายๆนะคะ ทุกคนก็หน้าสดเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านชิลๆนะคะเราก็จะพักหน้านะคะ แล้วก็วันนี้นะคะบิวก็จะมากินเป็นอันนี้เลยค่ะ ผักอบกรอบนะคะทุกคน อันนี้ขนาด ห้าร้อยมิลลิกรัมนะคะ คือครึ่งกิโลนะคะทุกคน จะอร่อยไหมก็เห็นแต่แบบเขารีวิวเขากินอะเนาะก็ก็อยากลองบ้างนะคะ ก็คลิปนี้ก็จะมาลองนะคะทุกคน ไปชมกันเลยจ้า เราจะมาดูนะคะ เริ่มเป็นที่อันแรกเลยนะคะ อันนี้อะไรอะกล้วยเหรอ หรือว่าอะไรไม่รู้จัก อืม อันนี้คือมันฝรั่งนะคะทุกคน กรอบมาก อันนี้คือกล้วยนะคะ อันนี้คือ เอ่อถั่วฝักยาวนะคะทุกคน ก็เหมือนถั่วฝักยาว อันนี้น่าจะเป็นบีทรูทหรือเปล่าคะได้อยู่นะคะ อร่อยอยู่ อันนี้คืออะไรอ่ะ ต่อไปนี้จะเป็นแครอทนะคะทุกคน แล้วก็มีเห็ดค่ะ อันนี้จะเป็นมันหรือเปล่า อะไรอ่ะ มันแหละ อร่อยอ่ะ กระเจี๊ยบนะคะทุกคน อันนี้อร่อยมาก จริงๆ สมคำล่ำลือ มันหวานแล้วมันอร่อย อันนี้ฟักทองนะคะ ไม่ได้ไม่ผ่าน ถั่วฝักยาวค่ะ คลิปนี้จะแบบเรียวๆโนตัดต่อนะคะทุกคน เพราะเราขี้เกียจแล้ว อันนี้น่าจะเป็นขนุนนะคะ ไม่โอเคนะคะ ขนุนก็คือไม่อร่อย ไม่ไหวเลย ขนุนคือไม่อร่อยจริงๆ